สวัสดีครับผมโอ๊ตปีเซียวอชครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ A. Lange & Söhne ในรุ่น Little Lange One Moon Phase ครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวที่มีวัสดุที่พิเศษมากอยู่ที่หน้าปัดครับผมนั่นก็คือตัว Aventurine หรือว่าที่เรียกกันว่า Gold Flux นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จริงๆแล้วเปิดตัวตั้งแต่ปี 21 เลยแล้วก็มันเป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าวันแรกที่เปิดตัวมาโอ๊ตแทบอยากจะเดินไปช็อปเราก็ซื้อเลยครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างซื้อยากเพราะว่าคุณต้องมียอดต้องเก็บแต้มนู่นนี่นั่นมันเลยกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากในตลาดและในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าหาได้ยากมากๆในไทยด้วยครับและวันนี้โอ๊ตก็โชคดีที่ได้ตัวจริงมาให้พี่ๆดูรายละเอียด detail ที่มันน่าสนใจของทั้งตัวหน้าปัดทั้งตัว movement ที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่รวมถึงกับว่าเขาเอาตัวหน้าปัดนี้มาอยู่ในดีไซน์ที่เป็นรุ่น Little Lang ครับผมแต่ว่าตัว Lang One หรือ Grand One เนี่ยกลับไม่มีหน้านี้ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกัน detail ต่างๆของนาฬิกาเรือนนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ Little Lang One เนี่ยครับจริงๆมันเป็นรุ่นที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันเพราะว่ามัน Lange One ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นไซส์ 38.5 ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี Grand One เป็น 40.5 แต่ว่า Little Lang เนี่ยครับมันจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะเล็กทีเดียวเลยนั่นก็คือ 36.8 ซึ่งเราก็จะมองว่ามันเป็นนาฬิกาที่เป็น Lange One ที่เป็นไซส์ของผู้หญิงแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับตัว 36.8 เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะว่า ฝั่งบ้านเรานะครับก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในยุคที่ Lange One ออกมาใหม่ๆ 1994 เนาะ ประมาณ 4 ปีถัดมานะครับในยุคนั้นนะครับปี 90 เนี่ยต้องยอมรับว่านาฬิกาที่นิยมในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าประเทศไทยอะไรพวกนี้ครับก็จะ มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกว่านั้นเยอะมากๆเลยถ้าเกิดเราเป็น Patek Philippe Calatrava เนี่ยครับยุคนั้นก็ 3919 31 มิลเนาะตัวที่แบบนิยมนิยมเลย Rolex 31 34 หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็น Grand Complication ของ Patek Philippe อย่าง 3970 ที่เป็น Perpetual Calendar Chronograph นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องไซส์ 42 43 ในยุคนั้นเนี่ยครับตัวนั้นก็ยังไซส์เพียงแค่ 36 มิลครับผมเลยกลายเป็นว่า Lange One ที่เปิดตัวขึ้นมาในยุคนั้นเนี่ยมันเป็น 38.5 เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหญ่ผิดหูผิดตาเลยทีเดียวมันเลยกลายเป็นว่าทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็เลย request ว่าอยากจะให้นาฬิกา Lange One เนี่ยมันไซส์เล็กลงมาหน่อยเขาก็เลยออกแบบมาเป็นตัวนี้ครับนั่นก็คือกลายเป็น Little Lang ที่ไซส์ 36.8 นั่นเองครับผมซึ่งก็เลยเป็นไซส์ที่จะบอกว่าเป็นผู้หญิงก็ไม่เชิงครับผมแต่ว่ามันเป็นยุค สมัยของเขาที่นิยมไซส์ประมาณนี้ครับซึ่งพอในยุคถัดมาซึ่งเป็นยุคปัจจุบันนะครับมันถูก กลายเป็นนาฬิกาไซส์เล็กแล้วเนาะเพราะว่าในปัจจุบัน36 38.5เนี่ยก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีสำหรับยุคนี้ตัว 36.8 หรือ Little Lang เนี่ยก็เลยมีดีไซน์ที่ถูกเปลี่ยนไปในแนวของดีไซน์ผู้หญิงแทนก็ผมก็จะมีหน้ามุกหน้าเพชร มีแกะลาย guilloché อะไรก็ว่าไปจนมาถึงตัวนี้ครับผมซึ่งเป็น Aventurine ครับผมซึ่งตัวนี้เขาก็ออกมานะมี2ตัวด้วยก็คือตัวหนึ่งมีเพชรแล้วก็ตัวหนึ่งไม่มีเพชรครับผมมันเลยกลายเป็นว่าตัวเนี้ยในตลาดโลกเนี่ยครับถือว่าค่อนข้างจะนิยมในผู้ชายมากเลยครับผมเพราะว่าตัวที่มีเพชรก็เป็นของผู้หญิงไปตัวที่ไม่มีเพชรก็กลายเป็นของผู้ชายผมที่ตัวเคสทุกอย่างเนี่ยโอ๊ตอาจจะไม่ได้เล่าอะไรเยอะมากเพราะว่าดีไซน์มันค่อนข้างคล้ายกับตัวที่เป็น Lange One อยู่แล้วเนาะต่างกันแค่ตัวปุ่มทางด้านซ้ายนะครับที่มันเป็นตัวปรับวันที่เนี่ยมันกลายเป็น pusher แทนที่จะกลายเป็นปุ่ม ทีนี้เรามาดูกันที่หน้าปัดดีกว่าครับคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เด่นที่สุดของนาฬิกาเรือนนี้ครับผมซึ่ง Aventurine นะครับจริงๆแล้วมันจะชื่อคล้ายๆหินที่มันเป็นควอตซ์สีแบบมีหลายๆสีเนาะฟ้าก็มีเขียวก็มีแต่ว่า Aventurine ของ Lange เนี่ยมันเป็นชื่อของเทคนิคการทำกระจกประมาณสักศตวรรษที่17หรือปี 1600 กว่าๆนะครับซึ่งเขาก็จะใช้ผงทองนะครับโปรยเข้าไปในแก้วแล้วก็หล่อมันขึ้นมาเป็นเจกันเป็นอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ Lange เนี่ยเขาก็หยิบเทคนิคเนี่ยมาใช้ทำหน้าปัดนาฬิกาครับผมมันเลยกลายเป็นว่านาฬิกาเรือนนี้มีธีมเหมือนเป็นนาฬิกาที่แบบอยู่ในจักรวาลนะก็คือเป็นระยิบระยับของเกล็ดดวงดาวรวมถึงตัวหลักของชั่วโมงด้วยซึ่งปกตินะครับ Lange One นะครับเขาก็จะไม่มีหลักเป็นแบบดวงดาวแบบนี้ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นแบบหลักที่มีลักษณะเป็นดวงดาวสลับกับตัวหลักที่เป็นโรมันครับผมที่เลข3 6 9 12ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโรมันส่วนหลักอื่นนะก็จะใช้เป็นดาวเล็กดาวใหญ่ไปแทนครับผมซึ่งก็เข้ากับตัวบริเวณของตัวหน้าปัดเป็นอย่างดี ทีนี้นะครับตัวหน้าปัดของเขานะครับจริงๆแล้วนะครับมันทำค่อนข้างยากมากครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเทคนิคของการทำหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเป็น หน้าปัดเนาะแต่เป็นแผ่นเงินเป็นแผ่นทองเหลืองแล้วก็ guilloché หรือพ่นสีเอาแต่ว่าตัวนี้เขาจำเป็นที่จะต้องเขาก็จะใช้เทคนิคเอา ผงทองเนี่ยผสมเข้าไปกับแก้วแล้วเขาก็เทราดลงไปบนหน้าปัดครับแล้วค่อยมา cutting แล้วก็ finishing อีกทีนึงเพื่อให้มันเรียบเนียนสนิทแล้วก็ค่อยสแตมป์ตัวโลโก้แล้วก็ wording ต่างๆลงไปบนหน้าปัดซึ่งไอการทำแบบนี้มันทำให้หน้าปัดเนี่ยมันมีความหนามากกว่าปกติพอสมควรเลยทีเดียวถ้าเกิดเราเอา Lange One ธรรมดามาเทียบกับตัวที่เป็น Lange Aventurine นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในช่องหน้าต่างแล้วก็ช่องพระจันทร์นะครับตัวแผ่นหน้าปัดนะครับมันจะมีความหนามากกว่าปกติพอสมควรเลยครับผมซึ่งตัว Little Lange One Moon Phase ตัวเนี้ยครับถ้าเกิดเราเห็นเลข movement เนี่ยมันจะเป็นเลขรหัส L121.2 ครับผมซึ่งมันจะสเปคเหมือนกับตัว L121.3 ที่เป็น Lange One Moon ตัวรุ่นใหม่ด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตว่ามันแตกต่างกันนะครับก็คือว่าไอตัวที่เป็น Lange One 38.5 มิลนะครับแล้วก็ตัว Moon Phase ของเขาเนี่ยมันจะสามารถ บอก Day Night ได้ด้วยซึ่งมันจะเป็นการซ้อนกันระหว่างพระจันทร์กับแผ่นที่เป็น Day Night ครับมันเลยกลายเป็นว่าพระจันทร์ก็ขยับแล้วก็แผ่นที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะสามารถบอก Day Night ด้วยแต่ว่าเครื่องตัวนี้พอมันมาอยู่ใน Little Lange ซึ่งหน้าปัดมันหนานะครับมันเลยกลายเป็นว่าจำเป็นที่ต้องตัดฟังก์ชันที่เป็น Day Night ออก และก็ใช้เป็นแค่ Moon Phase แบบปกติแทนครับผมมันเลยกลายเป็น การทำหน้าปัด Aventurine เนี่ยมันเลยมีเงื่อนไขที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่สามารถหนาจนเกินไปได้ครับผมมันเลยต้องตัดฟังก์ชัน Day Night ออกครับผมก็เลยกลายเป็นว่ารุ่นนี้มันมีความแบบ ไม่ปกติ ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นอื่นของ Little Lange หรือ Lange One Moon Phase เองด้วยครับผมก็เป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งและสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่านาฬิกาเนี่ยมันดูมีความมีมิติขึ้นนะครับก็คือตัวหน้าปัดที่มันใส่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำดวงดาวอยู่บนหน้าปัดใช่ไหมครับมันก็จะเห็นเป็นแค่แบบ shading อย่างหลายๆแบรนด์เนาะที่แบบ ใช้การทำ Aventurine แบบที่เป็นการเอาสีพ่นให้มันดูมีระยะเนาะแต่ว่าพอมันเป็น depth ของตัวกระจกนะครับมันเลยมีความลึกของตัวผงทองที่มันอยู่ลึกอยู่ตื้นด้วยมันเลยกลายเป็นธีมที่โอรู้สึกว่ามันทำให้หน้าปัดของเขาเนี่ยดูสวยมากกว่าปกติค่อนข้างมากพอสมควรครับผมรวมถึงการที่ใช้กระจกตัดแสงอยู่ด้านบนด้วยนะครับซึ่งกระจกตัดแสงเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงสีฟ้าพอมันไปสะท้อนแสงสีฟ้าแล้วมันสะท้อนตัวหน้าปัดที่เป็นสีฟ้าด้วยนะครับมันเลยทำให้ประกายของตัวนาฬิกาเนี่ยมันสวยมากขึ้นด้วยครับผมก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจของนาฬิกาเรือนนี้ครับทีนี้เราก็มาดูกันตรงที่เครื่องครับผมอย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันมีข้อจำกัดของตัวหน้าปัดเนี่ยเขาเลยจำเป็นที่จะต้องตัดฟังก์ชันบางอย่างด้วยก็เลยกลายเป็นเครื่องที่คนละรหัสกับตัว Lange One Moon Phase ตัว 38.5 ครับผมซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นเครื่องรหัส 121.3 เนาะตัวนี้ก็จะเป็น 121.2 ก็คือไม่มี Moon Phase นั่นเองครับผมแต่ว่าก็แลกมากับการที่ได้หน้าปัดที่สวยงามครับผม ทีนี้ตัวสเปคเครื่องของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นสเปคที่พัฒนามาจากรุ่นก่อนแหละก็คือตัวนี้ก็จะเป็น beat 21,600 beat หรือว่า3เฮิร์ตซ์นั่นเองแล้วก็เก็บพลังงานได้72ชั่วโมงครับผมก็ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวก็คือสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาไขลานหรือว่าเล่น Lange ที่เป็นแบบแนวเดรสจัดไม่ได้มีฟังก์ชันนะครับก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นไขลานเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนที่ไม่ถนัดนะครับก็ถ้าเกิดตัวนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอย่างโอ๊ตเองในตอนที่ใช้ตัว Richard Lange นะครับเราก็จะขึ้นลานแทบจะวันเว้นวันเลยแต่ว่าตัวนี้ก็ 2-3 วันขึ้นครั้งหนึ่งครับผมก็ถือว่าสะดวกขึ้นเยอะพอสมควรเลยครับเรื่องตัวไซส์นะครับหลายคนก็จะถามว่าตัวนี้มันไซส์มันเล็กไปไหมเพราะว่ามันไซส์ไม่ถึง37มิลด้วยซ้ำแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับส่วนตัวโอ๊ตนะโอ๊ตข้อมือ 6.2 นิ้วนะครับจริงๆแล้วไซส์ถ้าเกิดใส่แบบเต็มข้อเลยนะครับจริงๆแล้ว 38.5 เนี่ยเราก็จะ feel ว่ามันโอเคมันเต็มข้อปกติที่เราถนัดอยู่แล้วแต่ว่า 36.8 นะครับจริงๆแล้วโอ๊ตก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เล็กจนเกินไปครับแต่ว่าคนที่ใส่ข้อมือประมาณสัก6นิ้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่เหมาะกว่า 38.5 มากๆครับผมเพราะว่ามันรู้สึกแบบมันอยู่บนข้อพอดีเป๊ะไม่ได้กางออกไปแล้วก็ตัวหน้าปัดของเขาที่มันแบบ shiny ออกมานะครับเวลามันอยู่ข้อมือที่มันรับกับไซส์ประมาณเนี้ยก็คือ6นิ้วกับไซส์ไม่เกิน37นะครับจริงๆข้อมือ6นิ้วนะครับก็จะรู้สึกว่ามันพอดีเป๊ะมากๆครับถ้าเกิดใครข้อมือ6นิ้วแล้วอยากได้ Lange One สักเรือนนึงครับจริงๆมาลองที่ Little Lange นะครับโอ๊ตว่าก็เชียร์เลยเหมือนกันครับผมก็สวยงามมากๆครับสำหรับไซส์นี้ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องการเก็บสะสมครับผมว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นที่น่าเก็บสะสมไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่รุ่นที่เป็น limited แล้วก็ผลิตมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วปัจจุบันก็ยังมีผลิตอยู่ ส่วนตัวโอ๊ตเนี่ยมองว่า สำหรับ Lange นะครับจริงๆแล้วการทำรุ่นเต็ดเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดแบบเท่ากับ Patek ทำ limited หรือว่า Rolex ทำ limited ครับผมเพราะว่า Lange เนี่ยครับจริงๆแล้วมันก็มีรุ่นเต็ดที่มันน่าสนใจหลายๆรุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Adolphe Lange Walter Lange ซึ่งก็จะมี feature ที่มันแบบดูสวยงามเป็นดาวคันไถเป็นอะไร ซึ่งพวกนี้ราคามือหนึ่งนะครับก็ ต้องบอกว่าราคามือสองนะครับหรือราคาประมูลจบเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงกว่าราคามือหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวในบางรุ่น แต่ว่าสำหรับโอแล้วนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันระหว่างเจอตัว หน้า Aventurine กับตัวที่มันเป็น limited ของ Lange หลายๆตัวนะครับโอเจอตัว limited Lange หลายๆตัวเนี่ยบ่อยกว่าที่เจอ Aventurine ตัวนี้เลยครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแรกเลยที่โอเจอในตลาดมือสองของไทยด้วยเพราะว่าก็ยังไม่เคยเห็นคนอื่นขายด้วยเหมือนกันแต่ว่าสำหรับตัว limited ที่เป็นแบบWalter หรือ Adolphe Lange นะครับตัวร้านโอ๊ตเองเนี่ยก็เคยมีขายมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันก็เลยกลายเป็นว่าโอก็มองว่าจริงๆแล้วต่อให้มันไม่เป็นเต็ดแต่ว่ามันผลิตน้อยจริงแล้วก็ ของออกจากช็อปเนี่ยค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเก็บอยู่ดีครับผมแล้วก็ราคามือสองนะครับจริงๆเราต้องถือว่าแข็งแรงมากกว่ารุ่นธรรมดาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าในปัจจุบันนะครับตัวนี้เมืองนอกก็ยังเห็นขายกันอยู่แบบ1.5 ล้าน 1.6 ล้านกันอยู่เลยครับผมจากราคามือหนึ่งที่ปัจจุบันประมาณสัก1.9 ล้านครับผมก็ถือว่าหล่นมาไม่เยอะครับผมถ้าเกิดใครซื้อมือหนึ่งได้ก็โอก็เชียร์ครับผมหรือว่าถ้าเกิดซื้อไม่ได้หาในตลาดเมืองนอกมือสองได้นะครับก็เชียร์น่าเก็บสะสมอยู่ดีครับผมก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดใครชอบใส่ข้อมือได้ก็ลุยเลยครับตัวนี้น่าสนใจมากครับ ก็ยังไงโอจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มาแนะนำพี่ๆแล้วก็มาเล่า story ให้พี่ๆฟังกันอีกครับผมยังไงโอ๊ตฝากช่อง Pixiu Review ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ